คือแอดมินของโรงแรมนี้ที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นโรงแรมเล็กๆนะตอนนี้กำลังถูกจัดหนักตอนนี้กำลังไอ้พวกบรรดาพวก นักสืบโซเชียลก็กำลังแชร์กันไปให้ว่อนเลยว่าโรงแรมนี้ได้เสียภาษีหรือไม่และโรงแรมนี้เนี่ยได้มีการจัดตั้งขึ้นเป็นโรงแรมโดยขอใบอนุญาตหรือไม่ขอให้โรงแรมนี้เล็กๆแห่งนี้เนี่ยราบรื่นนะในการถูกตรวจสอบใบอนุญาตว่าถูกใบอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่มีบันไดหนีไฟของโรงแรมหรือไม่และมีการดัดแปลงตึกแถวให้มาเป็นโรงแรมที่พักเล็กๆหรือไม่มีการหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่มีการแอบขายทัวร์เถื่อนหรือไม่มีใบอนุญาตหรือไม่เขาก็เลยแชร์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 กันไปหมดเลยนะฉันไม่ได้พูดชื่อโรงแรมนะซึ่งใครก็ตามแต่ที่มีทัศนคตินะคะในลักษณะที่ทำให้คนเนี่ยนะคะมีความแบ่งแยกนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เขากำลังแชร์กันนะเพราะฉะนั้นแชร์ไปเขาก็แชร์กันไปนะอันนี้ฉันรายงานข่าวเฉยๆนะฉันไม่ได้ร่วมแชร์นะแต่ฉันรายงานข่าวเฉยๆนะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีทัศนคติลักษณะแบบนี้ไม่ควรมาทำอาชีพบริการ และขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณจะมีทัศนคติแบบนี้ในการที่คุณจะไปยื่นใบขอใบอนุญาตที่ ยื่นใบขออนุญาตจากท้องถิ่นก็ดีจากอะไรก็ดีท้องถิ่นหรืออะไรก็ดีจะต้องรับผิดชอบในการออกใบอนุญาตให้คุณด้วยถ้าเกิดคุณเนี่ยมีทัศนคติที่ไม่เป็นโพสิทีฟต่อการให้บริการประชาชนต่อการให้บริการลูกค้าถ้าเกิดคุณมานั่งแบ่งแยกลูกค้าเท่ากับว่าคุณไม่พร้อมในการที่จะเปิดโรงแรมเพื่อเป็นสถานที่ให้บริการดังนั้นคุณไม่เหมาะกับอาชีพบริการดังนั้นคุณไม่ควรที่จะได้รับใบอนุญาตและดังนั้นคุณควรที่จะถูกยึดใบอนุญาตโรงแรมและที่พักไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์หรือไม่ว่าจะเป็นห้องแถวดัดแปลงเป็นโรงแรมหรือไม่ว่าจะเป็นโรงแรมก็ตาม โอเคนะคะ ขอเชิญสรรพากรเชียงใหม่จัดหนักไปก็ได้ขอเชิญนายกเทศมนตรีที่เชียงใหม่ไปตรวจตราดูด้วยค่ะใครเป็นคนปล่อยใบอนุญาตให้มันคะทัศนคติแบบนี้ปุ๊บถ้าเกิดคนอื่นหรือแม้กระทั่งเป็นสลิมนะไม่ได้ทันอ่านป้ายแล้วมันก็ไม่ได้ติดป้ายไว้ว่าสลิมห้ามเข้ามันแค่มาโพสต์บนโซเชียลถ้าเกิดเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้อ่านโซเชียลแล้วเราเข้าไปแล้วเราเป็นอันตรายแล้วมีคนมาลุกลานเราหรือมีคนมาเจาะประตูเราเข้าไปแล้วมีคนมาทำร้ายเรามีคนมาไล่เราเหมือนกับคุณหญิงพรทิพย์เราจะทำยังไงคะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ต้องไม่เกิดขึ้นกับที่ใดในโลกนี้ขณะเดียวกันก็จะต้องไม่ควรเกิดขึ้นกับที่ใดในเชียงใหม่และกับที่ใดในประเทศไทยไม่ควรกระทำถ้าคุณจะมีอาชีพบริการและคุณไม่ต้อนรับลูกค้าประเภทใดคุณไม่ต้องแค่โพสต์ Facebook คุณจะต้องเอาป้ายติดไว้ที่หน้าโรงแรมด้วยแล้วคุณก็ติดโลโก้สามเหลี่ยมนะสีส้มไว้หน้าโรงแรมด้วยว่าเชิญเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มอื่นไม่เชิญ คุณต้องติดถ้าคุณไม่ติดแล้วมีคนเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าบังเอิญเข้าไปโดยที่เขาไม่ได้อ่านโซเชียลโดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ปรากฏว่าเขาเนี่ยเป็นคนรักเจ้ารักสถาบันนะปรากฏว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักสามสถาบันสำคัญของชาติเขาเป็นคนที่ไหว้รูปที่ติดอยู่ทุกบ้านแต่โรงแรมคุณไม่มีรูปที่ติดอยู่ทุกบ้านนั้นแล้วคุณก็มีทัศนคติในลักษณะไม่บวกต่อรูปที่มีอยู่ทุกบ้านดังนั้นเราก็ไม่ควรเข้าฉันก็ไม่เข้าอยู่แล้วไม่มีใครเข้าแล้วปกติแล้วโรงแรม ขอโทษนะคะโรงแรมกระจอกกระจอกแบบนี้ฉันก็ไม่ได้เข้าอยู่แล้วโรงแรมประเภทไม่มีดาวถึง2ดาวเนี่ยฉันก็ไม่เข้าอยู่แล้วทีนี้ขณะเดียวกันดังนั้นก็ควรอย่างยิ่งนะคะในการที่จะนะคะชี้แจงแถลงไขซะให้สิ้น ว่าคนที่โพสต์เนี่ยเป็น CEO หรือคนที่โพสต์เนี่ยเป็นแอดมินและถ้าเกิดเป็น CEO เนี่ยนะคะเอาชื่อ CEO ออกมาเลยกูจะได้ไม่ต้องคบ หรือถ้าเกิดเป็นแอดมินเนี่ยนะคะทุกวันนี้แอดมินเนี่ยมันยังอยู่ดีไหม โอเคนะคะไม่ใช่ว่ามานั่งโหนกระแส นะ มานั่งโหนกระแส แชร์กันไปทั่ว คนเขาจะไปเที่ยวมึงจะไปยุมหัวเขาว่าเขาเป็นสลิมได้จะใดคนเขาจะไปแอลคนเขาจะไปพักมึงจะไปยุมหัวเขาหาว่าเขาเนี่ยไปสักการะคนที่มีรูปอยู่ทุกบ้านได้ยังไง มันบ่แม่นมูมึงเนี่ยเสียฮีดเสียฮอยเสียประเพณี มึงนี่เงี้ยคือเสียนะแล้วมึงเป็น กูถามจริงๆมึงเป็นคนเจียงใหม่แต๊ๆหรือว่ามึงเป็นคนไทยปลอมตัวไปเป็นคนเจียงใหม่เป็นแอดมินอยู่ฮั่นกูถามแต๊ๆนิสัยจะอี้สันดานจะอี้บ่ใจคนเจียงใหม่แน่นอน คนเจียงใหม่บ่ใจคนซัวคนเจียงใหม่บ่ใจคนที่กำเริบเสิบสารคนเจียงใหม่เนี่ยเป็นคนที่บ่ใจว่าหลงฮีตหลงฮอยของตัวเก่า มึงจะไปไล่คนอื่นแขกบ้านแขกแก้วมาเยือนเนี่ยมึงจะไปไล่เปิ้ลได้จะใด มึงบัดรักษาฮีตฮอยของคนแต่สมัยบะเก่าแล้วกะ มึงโพสขนาดนี้บ่มีใครไปโรงแรมมึงหรอกมึงบ่ต้องว่าแต่ว่าสลิมจะไปโรงแรมมึง อีพวกควายสะตวงกับบ่จะมีปัญญาไปโรงแรมมึงแล้วโรงแรมมึงนี่นะโรงแรมกระจงขนาดนั้นใครจะไปโรงแรมมึงห้องแถวปรับปรุงเอามาใจใครจะไปโรงแรมของมึง และที่สำคัญมึงไปเสียภาษีท้องที่หรือยังมึงเอาห้องแถวมาปรับปรุงมาเป็นโรงแรมนี่มึงไปเสียภาษีท้องที่หรือยัง กูไม่ได้บอกนะว่าโรงแรมไหนกูไม่ได้บอกนะกูพูดโดยทั่วไปว่าใครกระจ้างเตอะที่มึงทำอาชีพโรงแรมมึงทำอาชีพบริการแล้วมึงมาแย่จะอี้มันบ่ถูกฮีตถูกฮอยนี่กูขอบอกพวกมึงเลยนะ มึงจะเป็นควายสะตวงเหมือนอย่างอีอเล็กซานเดอร์บ่ได้นะ จบมาเนี่ยการป้อแม่ขายนาส่งมึงเฮียน ป้อแม่ก็ต้องได้เงินเดือนจากหมู่มึงบ่ใจโดนมึงเนี่ยไล่ออกจากงาน ป้อแม่ขายนาส่งมึงเฮียนบ่ใจได้ควายมาตัวหนึ่งมันบ่ใจ ขายควายไปแล้วหลายตัว แล้วจบออกมาจะได้ควายมาแหมตัวหนึ่งมันบ่ใจ มึงจะฮื้อเนี่ยฮื้อป้อแม่ได้ควายมาแหมตัวหนึ่งได้จะใด ตายบ่ป้อเป็นควายสะตวงแหมได้จะใด ป้อแม่ขายควายส่งมึงเฮียนมึงก็ต้องจบมาเป็นที่พึ่งของป้อแม่บ่ใจว่าไปโดนคดี บ่ใจว่าไปโดนไล่ออกจากงาน ป้อแม่ก็ได้ควายปิกมาเหี่ยตัวหนึ่งก็ตาอันน่ะ มึงบ่ดีง่าว มึงไปเฮียนแบบเขาได้จะใด ไปเฮียนแบบเขาบ่ได้ เอ้ย อีอาลี อเล็กซานเดอร์ อะหยังเนี่ย มันก็โดนไล่ออกจากเมียงเรียบร้อยแล้วน่ะ มึงระวังมึงโดนไล่ออกจากเพจ มึงโดนไล่ออกจากโรงแรม กูบ่ฮู้มึงเป๋น CEO หรือว่ามึงเนี่ย ฮะ เป๋นลูกเจ้าของ หรือว่ามึงเนี่ยเป๋นแอดมินเพจบ่ดาย กูนี่รำคาญมึงแต๊ๆ โรงแรมมึงโรงแรมเดียวตี้มึงโพสต์นะ มึงเยียะหื้อคนนักท่องเที่ยวบ่ไปเจียงใหม่เลย แล้วยิ่งเจียงใหม่ต๋อนนี้มีฝุ่น PM 2.5 แหม แล้วบ่าเดี่ยวนี้ฝนก็สะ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 หมดแล้ว ก็ถือว่าไฮซีซั่นหน้าหนาวนี้หมอกเหมยจะเต็มภูเขา เต็มดอย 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 คนก็จะได้ไปกั๋น เฮาก็จะได้เก็บเงินจากนักท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองเจียงใหม่เต็มแพดเต็มแพร่ ล้านนาตั้งแต่พะเยา ลำปาง แป้ น่าน เขาก็จะไปกั๋นหมด เมืองน่านเขาลงดอยปุ๊บ เขาก็ไปลงรถไปผ่านพะเยา เจียงม่วน เจียงคำ เสร็จแล้วก็ไปเถิงเจียงฮาย ไปโซดเจียงใหม่ ไปเมืองฝาง เสร็จออกไปตังแม่ฮ่องสอน ออกมาพดเมืองตากแหม ก็ลำปูนก็เป๋นตี้เตี้ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ล้านนาก็จะได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ มึงจะมานั่งรอดิจิตอลวอลเล็ตกะ ฮะ กูถามมึงแต๊ๆ มึงจะมานั่งรอแบมือขอดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งจะมาเมื่อใดก็บ่ฮู้กะ เต็มตี้ที่สุด มึงขอเงินจากคนตี้ไปก๊าไปขาย คนตี้ก่ำลังจะไปแอ่วเจียงใหม่นี่ มึงต้องได้เงินจากหมู่นี้กระตุ้นเศรษฐกิจก่อน มึงบ่ใจ้รอเงินรัฐเงินหลวง รอเงินจากดิจิตอลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยอยู่หั้น เข้าใจ๋ก่อ มึงนี่นะง่าว บ่ฮู้จักกึ๊ด ปักกะตึนบ่มีกา ป้อแม่บ่เกยสั่งเกยสอนกา มึงนี่นะง่าว กูนี่บ่ฮู้จะสั่งจะสอนจะใด บ่สำเนียกหมู่มึงเนี่ย โอ้ ตั้งแต่ได้ สส. ใหม่เป๋นอี่พวกควายสะตวงเนาะ มึงนี่แหนแต่นแต๊ไปกับอี่ควายสะตวงหมดเลยเนาะ พวกมึงนี่เนาะ